สวัสดีค่ะ คุณส่งมาป้าจะแกะในวิดีโอนี้นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สิบสอง แบรนด์เลยนะคะ เรียกว่ายังเป็นควันหลงมาจากปีใหม่ยัง Happy New Year กันอยู่ก็ยังมีนะคะ ถ้าอยากทราบว่ามีแบรนด์ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ติดตามชมได้ในวิดีโอนี้ค่ะ เริ่มที่อย่างแรกก่อนเลยนะคะ Brazillian Blowout ค่ะ หลังจากที่พิมไปทำทรีทเมนต์ผมมาแล้วนะคะ Brazillian Blowout นี้ก็ช่างบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาร่วมไปด้วยนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ทรีทเมนต์เนี่ยมันสามารถติดอยู่บนผมได้นานมากขึ้นนะคะ จากที่ปกติอยู่ได้ประมาณสามเดือนก็น่าจะอยู่ได้นานขึ้นอะไรเงี้ยพิมก็เลยคิดว่าเอาวะซื้อละกันอะไรเงี้ยนะคะปรึกษาน้องส้มออเรนจีน่าด้วยนะคะทาง WhatsApp เนาะน้องสอบน้องบอกซื้อเลยพี่คุ้มชัวร์อะไรอย่างงี้นะคะแชมพูครีมนวดนะคะ ขวดหน้าตาเหมือนกันนะคะ ขนาดบรรจุ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แชมพู หนึ่งพันแปด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ครีมนวด หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Smoothing Serum นะคะ เซรั่มตัวนี้ขนาดบรรจุ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แนะนำว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลองเจ้า Brazillian Blowout เนี่ยไปคุยกับที่ซาลอนดูนะคะ พิมเองเขียนบล็อกเกี่ยวกับอันนี้ไปด้วยนะคะ ให้รายละเอียดครบถ้วนเลย เดี๋ยวพิมจะแปะลิงก์ของบล็อกเนี่ยไว้ใน info box ข้างล่างด้วยนะคะ เผื่ออยากจะลองดู แล้วก็แบรนด์ที่สองนะคะ เป็นของ Pola Pola เนี่ยพิมเคยใช้ บี เอ Red นะคะที่เป็น skin care แล้วก็เคยใช้ไลน์ของแชมพูเขาที่ชื่อว่าฟอร์มนะคะ ตอนนี้ทางแบรนด์ใจดีมากค่ะอุตส่าห์ส่งของขวัญวันปีใหม่มาให้เป็นเซตเมคอัพนะคะ โดยที่วันนี้ก็คือเมคอัพทั้งหมดที่พิมพ์แต่งอยู่บนหน้านะคะ เริ่มจากชิ้นแรกเนี่ยอันนี้จะเป็น รุ่นนะคะ ชื่อไลน์ว่า Silfic นะคะ อันนี้ที่ให้มาเนี่ยเป็น คอนซีลเลอร์ <laughs> เป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบว่าดูอลังการไฮโซมากนะคะ มีสองช่องด้วยกันนะคะ สีของพิมพ์เนี่ยคือสี light นะคะ สี light เมื่อกี้ก็ใช้ คือวันนี้พิมพ์ไม่ได้ใช้ base makeup อะไรเลยนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้ลงรองพื้น ไม่ได้ลง บี บี ครีมอะไร คือมาถึงก็ลงเฉพาะเจ้าตัวนี้นะคะ ที่เป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตารอบจมูกอะไรอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ลงแป้งซึ่งเป็นแป้งฝุ่นของ แมค นะคะ เรียกว่าออกมาก็เนียนเลยทีเดียว อันที่สองนะคะจะเป็น Eye Color Duo นะคะ Eye Color Duo อันนี้จะเป็นในลายของลายที่ชื่อว่า Vivo อู้สะท้อนมากเลยดูจากกล่องดีกว่านะคะ ลายเขาจะชื่อว่า Vivoke นะคะ คือทั้งหมดอีก ห้า ชิ้นเนี่ยจะอยู่ในลาย Vivoke หมดเลย อันแรกจะเป็น cream color นะคะสองสี พิมจะบอกว่าพิมมาเคย test ตัวนี้แล้วนะคะ เขาบอกว่าเห็นมันธรรมดาแบบนี้แต่สีมันสุดยอดวิ้งมากสุดๆนะคะ แล้วก็เนื้อเนียนละเอียดมากๆเลย คือเรียกว่าเครื่องสำอางแนวญี่ปุ่นนะคุณนะคะ มันคุณภาพสุดยอดอยู่แล้วนะคะ อันต่อถัดมานะคะนี่จะเป็น eye color ก็คือทั้งหมดที่อยู่บนเปลือกตาพิมนะคะ ยกเว้นสีดำเพราะใน palette นี้เขาไม่มีสีดำพิมก็ใช้สีดำจาก palette อื่น คือจะเป็นสีน้ำตาลสะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีฝุ่นทั้งหมด สาม สีคือสีครีม สีน้ำตาลอมแดงนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้ม ส่วนอันที่อยู่ริมสุดนะคะ ที่ออกขาวๆเหมือนกัน อันนี้ นะคะ อันนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นสีเนื้อครีมนะคะ ซึ่งเป็นน้ำสีครีมแบบที่เป็นประกายมุกชมพูด้วย คือพอหลังจากที่แต่งเสร็จปุ๊บหมดเนี่ยเขาบอกให้เอาแบบแปะแปะแปะบนเปลือกตานะคะทำให้สีของอายแชโดว์ทั้งหมดที่ลงไปมันดูเหลือบๆมากขึ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณแต่งด้วยอายแชโดว์ธรรมดาแล้วไม่ต้องใส่จะไม่ต้องลงสีอันนี้ค่ะมันก็จะได้สองสไตล์คือแบบธรรมดากับแบบที่ลงเจ้าครีม glitter ครีมอันนี้นะคะ ส่วนอันถัดมาค่ะเป็น face color นะคะ คือสีแก้มนี่เอง สีแก้มของพิมอันนี้ นะคะเป็นสีโทนส้มนะคะ เป็นสีโทนส้ม มีสองสีในตลับเดียวกันนะคะ พิมใช้สีเข้มนะคะ ลงจากช่วงแนวไรผมมาถึงตรงช่วงประมาณนี้ แล้วก็ใช้สีอ่อน ซึ่งสีนี้มี sheen เยอะมากที่คุณสังเกตเห็น เป็นเหมือนไฮไลท์ไปในตัวเลยนะคะ ก็คือสีนี้ลงที่ด้านหน้าแก้มค่ะ แล้วก็อีกสองชิ้นสุดท้ายนะคะ ของที่ให้มาก็คือจะเป็นลิปสติก ลิปสติกที่ให้มาเนี่ยให้มาสองสีด้วยกันนะคะ คือสี brown สี่สี่และสี red เจ็ดสิบแปดนะคะ นี่คือเบอร์ของสี วันนี้พิมพ์ทาทั้งสองสีนะคะ โดยที่พิมพ์เนี่ยลง สีแดงก่อนนะคะ ที่เปิดที่บนริมฝีปากทั้งหมดแล้วก็สีน้ำตาลทาทับ เดี๋ยวเปิดสีให้ดูนะคะ แท่งจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบ เหล็กๆ อันนี้คือสีแดง อันนี้คือสีน้ำตาล คือสีออกแนวผู้ดีมาก <laughs> ผู้ดีมากนะคะ แล้วก็ทาแล้วลื่น ลื่นมาก แล้วก็ไม่ทำให้ริมฝีปากแห้งปกติในเวลาพิมเห็นลิปสติกที่เป็นแท่งแบบนี้นะ พิมจะออกแนวแบบจิตใจปฏิเสธเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะรู้สึกว่าในความเขาเรียกความทรงจำเก่าๆ คือถ้าเป็นลิปสติกที่เป็นลักษณะหน้าตาท่าทางแบบนี้มันจะแห้งนะคะ มันจะทาเสร็จแล้วถูปากจะเป็นขุยไปหมด ซึ่งอันนี้ไม่เป็นนะคะ ยี่ห้อที่สามนะคะ นี่คือ Umix อันนี้เป็น ยี่ห้อที่เข้าใจว่าขายอยู่ในวัตสันบูธอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ อันแรกที่ให้มาคืออันนี้ Express Cleanser นะคะ Age Care นี้เป็นเหมือนโฟมล้างหน้าที่แบบกดปั๊มปั๊มออกมาแล้วก็กลายมาเป็นโฟมเลยนะคะ โดยที่รูปที่เห็นอันนี้ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเอ๊สามารถที่จะล้างเครื่องสำอางได้ด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะจากหน้าฝั่งนี้เนี่ยคือเครื่องสำอางจะเต็มเล็บพิมพ์เพิ่งเละนะคะ เครื่องสำอางจัดเต็มนะคะ พอมาถึงหน้าฝั่งนี้โอ้โหขาวใสเลยค่ะ เพราะนั้นเดี๋ยวต้องลองกันหน่อยนี่ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นมาสก์เพราะอันนี้เนี่ยพิมพ์เห็น คุณน้ำตาลนะคะ Be My Nails นะคะเขาใช้ก็เลยงงอะไรอะทำไมมาสก์เลยเป็นสีดำขนาดนั้นนะคะ อันนี้เป็น brightening mask นะคะ ซึ่งพอเนี่ยหน้ามาสก์แล้วน่าจะดำแบบนี้เลยนะคะ แต่เขาบอกว่าพอมาสก์เสร็จปุ๊บหน้ามันจะโอเคมากๆ ใสเป็น deep cleansing detox facial skin อะไรอย่างนี้เลยนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวนี้ลองแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังกันอีกทีแล้วกันนะ ส่วนอันถัดไปนะคะ อันนี้ เป็น New Year Gift จาก Ogilvy นะคะ บริษัทนี้ใครเคยเห็นบ้างเป็นบริษัทโฆษณานะคะโด่งดังมหาศาล อันนี้เนี่ยไม่ได้ส่งมาเป็น skin care อะไรแต่อย่างใดนะคะ ก็คือมี New Year Card มาให้นะคะ มี ดินสอนะคะ ดินสอแท่งแบบว่าตรงปลายเนี่ยเป็นปริ้นว่าโอกิวีด้วยนะคะ แต่เป็นดินสอธรรมดาไม่ได้เป็นดินสอสีตอนแรกพิมเปิดมาคิดว่าหูดินสอสีแน่เลยเห็นมีหลายแท่งนะคะ มีสมุดโน้ตให้นะคะหนึ่งเล่มสมุดโน้ตเผื่อเวลาจดงานอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะนี้ ดูดิตอนแรกก็อุ๊ยอะไรอะคิดว่าอะไรอยากรู้ใช่ไหมเปิดออกมา แล้วจะต้องตะลึงด้วยความดีใจ <laughs> พิมพ์ดีใจนะชอบแบบนี้ มันคือเทียนหอมค่ะ สีแดงแล้วกลิ่นหอม ยังไม่ได้ลองจุดเลยนะคะ หวังว่าพอจุดปุ๊บเนี่ยคงจะหอมฟุ้งทั่วบ้านเลยนะคะตัวนี้ มาถึงยี่ห้อถัดไป ถัดไปอันนี้เนี่ยเป็นของยี่ห้อนี้ค่ะ พิมไม่แน่ใจว่าพิมจะอ่านชื่อยี่ห้อเขาผิดเยอะขนาดไหนนะคะพิมอ่านว่าวีเวียนโจ โจอะไรประมาณนี้แล้วกันนะคะ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะ อันนี้เนี่ยที่ได้มาเพราะว่าพิมพ์ส่งรหัสที่ทาง Coco Box ที่เขาจะมี voucher ให้นะคะ แล้วก็ส่งไปแล้วเขาก็ส่งของมาเพิ่มให้ ส่วนของอีกแบรนด์หนึ่งที่อยู่ในกล่องของ Coco Box เหมือนกันส่งไปเสร็จ ขอโทษค่ะของหมดแล้วอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเร็วเหลือเกินนะคะ ก็ไม่ทราบว่าจะมีใครกี่คนที่ได้รับไปบ้างนะคะ ก็เป็นกล่องแบบนี้เปิดออกมาก็จะมีบอกว่ามีอะไรบ้างยังไงนะคะ แล้วก็มีของที่อยู่ในซองนี้ประมาณ สามสี่ อย่างนะคะ ก็ขอรวมอันนี้เข้าไปในเป็น New Year Gift เลยเพราะว่าแหมมันมาช่วงเวลาเดียวกันแล้วส่งดูสิใส่กล่องติดโบมาอย่างน่ารักเลยนะคะ ก็มี สามสี่ ชิ้นนะคะ อันถัดมาอันนี้นะคะเป็นของของใหม่กล่องออกแนวจะสะท้อนนิดนึงนะคะ นี่เป็น twelve plus นะคะ Crystal Cologne นี้เป็นรุ่นใหม่ของเขาที่ออกมานะคะ พิมพ์เข้าใจว่าถ้าเกิดคุณ ชอบซื้อพวกน้ำหอมประเภทที่แบบซื้อเป็นซีซีอ่ะลองมาใช้นี้ดีกว่านะ เพราะพิมพ์เปิดมา ดมๆฟึบๆแล้วกลิ่นเขาหอมทีเดียวนะคะ เพราะนั้นอาจจะลองหาอย่างนี้มาลองใช้ก็ได้นะ เพราะว่ามันน่า น่าจะผสมแอลกอฮอล์น้อยกว่าหรือเปล่านะคะ เวลาคุณสเปรย์ลงผิวนะผิวโดนแอลกอฮอล์ไม่ดีสำหรับยี่ห้อถัดมานะคะ อันนี้ตอนแรกเนี่ยหูเขาห่อห่อใส่กระดาษอะไรอย่างเงี้ยมาอย่างน่ารักเลยแล้วก็นะคะ ป้าไม่มีปัญญาใส่กลับเข้าไปนะคะ ที่ให้มานี่คือเป็นของ Hada Labo นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขานะคะ คือ Hada Labo Air บี บี นะคะ เป็นอันนึงเป็นสี natural beige อันนี้อีกอันนึงสี ivory ivory beige นะ beige นะ ivory beige นะคะก็ขนาดบรรจุอันละ สี่สิบ กรัมนะคะ พิมพ์เข้าใจว่าน่าจะมีขายในตามพวก Boots Watsons แต่ไม่แน่ใจนะคะว่ามีที่ไหนบ้าง แต่พิมพ์คิดว่าวัตสันน่าจะต้องมีแน่นอน คุณลองไปเช็คดู ยี่ห้อถัดมาอันนี้ตอนแรกเนี่ยห่อมาในกระดาษห่อของขวัญสวยงามนะคะแต่ว่าแกะของมาทำไมมันเป็นตาม้าลายตอนแรกดีใจคิดว่าอุ๊ยมีคนส่งเครื่องครัวมาให้ฉันใช้ด้วยนะคะ ปรากฏว่าเปล่าค่ะ คือว่าอันนี้เนี่ยเป็นของทาง Adamo นะคะ Adamo ส่งของขวัญ New Year Gift มาให้พิมพ์เป็น สอง ชิ้นที่พิมพ์ชอบพูดเสมอว่าชอบที่สุดใน line product ของเขาค่ะนะคะ คือ brightening Cleansing Lotion นะคะ แล้วก็ Sahara Sunscreen Lotion นะคะ ส่งมาจำนวนหนึ่งทีเดียวนะคะ ใส่มาในลัง แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่าไอ้เจ้าตัว Brightening ตัวนี้เนี่ยนะคะ จากที่มีแค่หลอดขนาดนี้คือขนาดบรรจุ ห้าสิบ กรัมนะคะ ตอนนี้เนี่ยมีไซส์นี้แล้วด้วยนะคะ ขนาด สองร้อยสามสิบ กรัมสำหรับคุณที่ชอบติดใจเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็มีไซส์ใหญ่มาแล้วด้วยนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณทาง Adamo ด้วยหูส่งมาให้เยอะมากๆนะคะ มาถึงยี่ห้อถัดมานะคะ อันนี้ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนะคะ ให้ดูซะก่อนว่าถุงน่ารักขนาดไหนถุงมีหน้ายิ้มด้วยนะคะ ปิ้งนะคะของ Laneige อันนี้วันนั้นไปดินเนอร์มานะคะ ก็ให้ของขวัญปีใหม่มาอยู่ในถุงแบบนี้ เปิดถุง ข้างในนะคะจะมี เห็นมันฟูๆใหญ่ๆแบบนี้เพราะว่ามีหมอนมาให้นะคะ หมอนมีเป็นคำพูดที่ดีมากๆ sleeping beauty นะคะ สิ่งที่พิมชอบทำเลยนะคะ sleeping sleep ได้ทั้งวัน แล้วก็ของที่ให้มาอันนี้นะคะพิมจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเคยเห็นเป็นแบบ sample มาใน beauty box แล้วนะคะ แต่ยังไม่เคยลอง ยังไม่เคยเห็นตัวจริงของใหญ่แบบนี้นะคะ คือ Laneige Firming Sleeping Pack แต่ก่อนนี้เราเคยเห็น Water Sleeping Pack อยู่แล้ว อันนี้เป็น Firming Sleeping Pack นะคะ ซึ่งขนาดบรรจุเขาจะต่างกัน ถ้าเป็น Water Sleeping Pack เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบมิลลิลิตร นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Firming เนี่ยขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็กระปุกจะแบบดู ต้องบอกตรงว่าดูหรูหราไฮโซกว่า เพราะแบบดูเป็นใสๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วก็ด้านล่างในกล่องเนี่ยมีไม้กอล์ฟนะคะ มีไม้พายตักมาให้ด้วยนะคะสำหรับอีกหนึ่งชิ้นที่อยู่ในถุงผ้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็น gift นะคะ พิมพ์เข้าใจว่าคงจะแบบว่าเป็น gift with purchase หรือเปล่านะคะเพราะเห็นอยู่ในห้างนะ อันนี้เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกระจกนั่นเอง ตอนแรกพิมพ์เห็นก็อ่ะโอเค กระจกก็ไม่มีอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ตอนปิดเสร็จแล้วกำลังจะกลับใส่มันกลับเข้าไปในถุงนะ พลิกกลับมาเจออีกด้านหนึ่งคอรอ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ คือแบบว่าเข้าธีมกันกับเจ้าถุงของเขานี่เองนะคะ น่ารักมากๆนะคะ ขอบคุณ Laneige นะคะสำหรับของขวัญปีใหม่นี้ ยี่ห้อถัดมานะคะ แน่นอนเป็นแบรนด์ที่รักกันมานานนะคะ แล้วก็รักกันตลอดไปนะคะ Aviance นะคะ ก็หลังจากเห็นว่าพิมพ์เนี่ยชอบกินเจ้า Perfect Radiance มากนะคะ คือทานมาตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนช่วงเวลาอย่างหน้าหนาวอะไรอย่างนี้นะคะ ปีนี้หน้าหนาวก็มาช้าเริ่มทานมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วของเริ่มร่อยหรอนะคะ ทาง Aviance บอกเฮ้ยถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งมาให้ทานต่อนะคะ จะได้ต่อเนื่องผิวจะได้สวยไปทุกวันทุกวันนะคะ ก็ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณทาง Aviance มากค่ะสำหรับยี่ห้อถัดไปวันนั้นไปงานเปิดตัวเลยนะคะ เป็นแฟชั่นโชว์เปิดตัวของน้ำหอมของ Ploy Chermarn นะคะ รุ่นชื่อชื่อน้ำหอมว่า Drama Queen นะคะ ให้ดูขวด หน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูด้วย แล้วก็ ของเขาเนี่ยจะเป็นบริษัทเดียวกันกับที่ทำน้ำหอมนาตาลีเกลโบวาน้ำหอมเอ่อชมพู่อารยาอะไรพวกนี้นะคะ นี่คือกล่องข้างในยังไม่ได้แกะเลยนะ นี่คือแบบว่าแกะสดๆ พิมพ์ทราบมาว่าเขามีหัวปั๊มสองแบบนะคะ มีหัวปั๊มสองแบบคือหัวปั๊มแบบธรรมดาแบบที่กดฟิบๆกับแบบที่เป็นบีบๆนะคะ เหมือนกับยุคสมัยวิกตอเรียอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือหัวปั๊มแบบแรก นะคะ แบบบีบๆได้ยินไหมฟึบๆนะคะ กับแบบที่แบบกดกดธรรมดาแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่คือตัวขวดน้ำหอม ซึ่งกลิ่นของเขาเนี่ยพิมเองก็ได้ลองดมแล้วนะคะ พิมจะบอกว่ากลิ่นมัน คือพิมเป็นคนชอบกลิ่นแนวข่าตะไคร้ใบมะกรูดส้มมะนาวอะไรชัยโยโหหิ้วประมาณนี้นะคะ เพราะนั้นอันนี้เนี่ยออกแนวแบบ ชอบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากลิ่นมันออกแนวทู่นิดนึงแต่กลิ่นเขาหอมไม่ใช่ไม่หอม กลิ่นหอมแต่ว่ามันทู่ไปนิดนึงสำหรับคนจมูกแหลมอย่างป้านะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ชอบค่ะ เดี๋ยวเราต้องมาลองนะคะ ฉีดเวลาไปงานอะไรแบบนี้อะไรบ้าง มาถึงยี่ห้อสุดท้ายนะคะ ยี่ห้อที่ สิบสอง นะคะ ตอนนี้หน้าโต๊ะพิมพ์เต็มไปหมดเห็นกันแล้วเนาะ นี่นะคะเป็นของ Sulwhasoo นะคะ ก็คือให้เป็น New Year Gift มา ถ้าเกิดว่าคุณระหว่างที่ดูเนี่ยคุณมองเห็นตะเกียงสีขาวด้านหลังนะคะ ก็คือจะเป็น gift ตัวนี้นี่เองนะคะ ที่ให้มาตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเจ้าตะเกียงตัวนี้นะคะ โดยใช้ tea light ไอ เอ่อเขาเรียกอะไรคะ เทียนเทียนที่ใช้จุดข้างในเนี่ยเป็นเทียนนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็ให้เป็นหัวน้ำมันหอมระเหยมาหนึ่งขวดนะคะ อยู่ในกล่องนี้พิมก็เลยมาจุด ระหว่างที่ทำวิดีโอนี้ไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่ง New Year Gift ที่ให้มาด้วยนะคะ คือ Product Line ใหม่นะคะที่ Sulwhasoo ออกมานะคะ จะเป็นลายสำหรับคนอายุ สามสิบ up นะคะ แล้วก็ราคาก็สำหรับคน สามสิบ up ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้คือ Sulwhasoo Time Treasure Perfecting Emulsion นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงหน้าก็คือว่าถ้าเป็นในลายนี้นะคะ เขาจะเริ่มต้นด้วยตัวที่เป็น water ก่อน แล้วก็ water มา emulsion แล้วก็ไปเซรั่มแล้วก็เป็นครีม แล้วก็ถึงจะเป็น eye cream นะคะ คือลายนี้นี่มีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เรียกว่ามาไซส์ไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคาขายถ้าเกิดว่าเป็นราคาเป็น เงินวอนนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน วอนนะคะ ราคาขายที่เมืองไทยตอนนี้มีป้ายติดมาชัดเจนนะคะว่า สามพันแปดร้อย บาทนะคะ เผื่อใครอยากจะไปหาลองใช้แนะนำว่าอย่าลืมรอดูโปรโมชั่นด้วยนะคะของห้างนะคะเอาละค่ะก็ตรงนี้นะคะ ครบหมดแล้วทั้ง สิบสอง แบรนด์นะคะ ก็ นะหมดแล้ว สิบสอง แบรนด์เหนื่อยกันทีเดียวนะคะ ผ่านไปประมาณ สิบ กว่านาที เอ๊ะ สิบสาม สิบสี่ นาทีเองนะคะ จบเร็วมากเลยเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ